สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำมาให้ชมและศึกษาร่วมกันองค์นี้ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดีย์ องค์นี้ แม่เหล็กดูดติด พิมพ์เจดีย์นะฮะจุดสังเกตก็คือ จะมีการนั่งขัดสมาธิเพชร แล้วก็ไม่มีเส้นแซมใต้ตักกับเส้นแซมใต้ ฐานบัวหรือฐานที่สองนะครับถ้าองค์ไหนมีเส้นแซมใต้ตัก กับเส้นแซมใต้ฐานที่สอง ก็จะกลายเป็นพิมพ์เกศบัวตูม องค์นี้พระเกศนะฮะเป็นพระเกศ ดอกบัวนะฮะ สะบัดเล็กน้อยนะครับ พระกันเห็นลางๆนะครับ ตรงหน้าอกนะเห็นเส้นสังกติยาวถึงหน้าท้องแล้วก็เห็นเส้นอังสะ นะครับ ตรงรักแร้ขวา ความสมมาตรของสามเหลี่ยมซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพิมพ์เจดีย์ก็โอเคชัดเจนนะฮะ เราดูจากปลายพระรัศมีหรือพระเกศนะฮะ ไล่ไปจนถึงฐานสุดท้าย นะครับจะเป็นสามเหลี่ยม การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพองค์นี้นะฮะด้านหลังจะดูง่ายกว่า ทั้งนี้ก็เพราะว่ามี รอยปีรอยแยกรอยนอนด้นนะฮะมีร่องรอยของปูที่งอกขึ้นมา พระองค์นี้มี การลงรักมาก่อนนะฮะสังเกตว่ามีเศษลัก ติดอยู่นะครับส่วนด้านหน้านะฮะ ก็มีปูนงอกขึ้นมาพอสมควร เส้นซุ้มก็มีการเซตตัวนะครับ ส่วนมวลสารต่างๆยัง มองไม่เห็นชัดเจนนักประเดี๋ยวต้องมาดูด้วยกล้องกำลังขยายสูง ขอบนะฮะ มีรอยปีรอยแยกบ่งบอกว่าเป็นการตัดขอบด้วยมือนะครับ ด้านในองค์พระก็งดงามนะ นูนเด่น กดพิมพ์ได้ลึกนะครับ สังเกตดูตรงหัวเข่าซ้ายนะฮะจะไม่มีเส้น ชายจีวรนะครับ การนั่งนะฮะดูภาพซ้ายมือของท่านนะฮะเราจะเห็นการนั่งแบบขัดสมาธิเพชรชัดเจนนะครับ ฐานสิงห์ก็เล็กคมนะฮะก็บ่งบอกว่าเป็นพระยุคปลาย ภาพนี้นะฮะถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงเป็นภาพด้านหลังนะฮะ เราจะสังเกตเห็นมวลสารต่างๆที่ซ่อนอยู่ในเนื้อไม่ว่าจะเป็นดินกำแพง จุดดำจุดแดงหินเทานะฮะแล้วก็พวกผงวิเศษผงพระพุทธคุณนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีเศษลักเศษว่านติดอยู่นะครับ ภาพนี้นะฮะเราจะเห็นผลึกแคนไซต์ ที่ออกเป็นลักษณะสี ม่วงๆนะครับเป็นเกล็ดๆนะครับ อันนี้เป็นเส้นของแคนไซต์นะครับ เจอพระแบบนี้ ผลึกแคนไซต์แบบนี้ก็ชัดเจนว่าพระองค์นี้เป็นพระที่เก่าเก็บไม่ผ่านการใช้บูชา ไม่ผ่านการเช็ดการล้างนะฮะ สังเกตดูตามรอยแยกนะฮะ ก็มีปูนงอกขึ้นมาซ่อมแซมนะครับ เพชรนี้เป็นดินกำแพงนะฮะ ตามขอบก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนนะฮะ ภาพนี้เป็นภาพด้านหน้านะฮะเราจะเห็นร่องรอยของปูนที่งอกขึ้นมาแต่ก็ยังเห็นมวลสาร เป็นก้อนของดินกำแพงตรงนี้นะฮะ พวกตรงนี้เป็นเศษว่านนะครับ พื้นผิวนะฮะก็มีปูนงอกขึ้นมาเห็นชัดเจนนะฮะ มีเศษลักเศษว่านปรากฏให้เราเห็นนะครับ อันนี้ก้อนนี้น่าจะเป็นเหล็กนะฮะ ก็เห็นสีเงินแวววาวปรากฏอยู่ตรงนี้ เส้นซุ้มก็มีการเซตตัวนะฮะ มีมวลสารสำคัญประเภทหินเทาหินมงคลปรากฏให้เราเห็นนะครับ เนื้อนี่แกร่งแล้วนะฮะ ตามส่วนที่ลาดเอียงแล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน เราเห็นลักษณะเป็นดินสีเขียวตรงนี้นะครับ มวลสารก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับ อันนี้เป็นฐานล่างสุด ปลายฐานตัดเฉียงเล็กน้อยนะฮะแล้วก็มีเส้นเชื่อมไปหาเส้นซุ้มนะฮะตรงนี้นะครับ ในเนื้อก็มีมวลสารปรากฏให้เราเห็น ไม่ว่าจะเป็นจุดดำจุดแดงจุดสีขาวของผงพิเศษผงพุทธคุณ เนื้อมีการเซตตัวมีการแตกนะฮะ มีเศษลักปรากฏ อยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นหัวฐานเขียงด้านซ้ายนะครับ ความเป็นธรรมชาตินะเป็นสิ่งที่เราต้องนำมา พิจารณานะครับ ภาพนี้เป็นฐานสิงห์นะฮะหัวฐานด้านซ้ายนะฮะ สังเกตความสูงนะฮะ การเปลี่ยนแปลงกายภาพปรากฏชัดเจนนะฮะเส้นสายคิ้วขยุกขยิก อันนี้เป็นหัวฐานด้านขวา ของฐานสิงห์ ภาพนี้เป็นฐานบัวนะฮะ ฐานบัวด้านหัวฐานบัวด้านขวา สังเกตนะฮะว่าจะไม่มีเส้นแซมนะครับ ทั้งใต้ฐานบัวแล้วก็ใต้ตักนะครับ อันนี้เป็นหัวเข่าขวา ไม่มีเส้นแซมนะฮะ ภาพนี้เป็นหัวเข่าซ้ายนะครับ ไม่มีเส้นชายจีวรเป็นการนั่งขัดสมาธิเพชร ร่องสังกติตรงหน้าท้องนะฮะ เส้นของแขนก็มีความพลิ้ว มีมวลสารปรากฏให้เราเห็น ตามซอกแขนก็มีปูนงอกขึ้นมาหนา เส้นของอังสะตรงนี้นะครับชัดเจน ซอกแขนลึกนะฮะ เนื้อตรงหน้าอกก็มีการเซ็ตตัวนะฮะ พระเกศนะยาวไปจรดซุ้ม เส้นซุ้มก็มีการเซ็ตตัว พระพักนะฮะ เนื้อ มีการเซ็ตตัวมีความแกร่งนะฮะ มีจุดสีขาวมีจุดดำจุดแดงปรากฏให้เราเห็น เรามาดูองค์พระองค์จริงด้วยกล้องกำลังขยายสูงพร้อมกันเลยนะฮะ เริ่มจากพระพักตร์นะครับ องค์นี้เส้นสายงดงามสมบูรณ์นะฮะ กดพิมพ์ได้ลึก แสดงว่าคนกดพิมพ์ มีความบรรจงปราณีตนะครับ ตรงบริเวณหน้าอกก็มีมวลสารปรากฏให้เราเห็นนะฮะ เม็ดนี้เป็นเม็ดสีแดงของดินกำแพงนะครับ มีเศษว่านเศษลักติดอยู่ ซอกแขนก็มีปูนงอกขึ้นมาหนา ตรงนี้เป็นร่องสังกตินะครับ เนื้อ เป็นตะปุ่มตะป่ำนะฮะ สังเกตดูนะครับ เส้นสายต่างๆมีความพริ้วนะฮะ ไม่เป็นเส้นตรงเหมือนบรรทัด เนื้อนะฮะ มองแล้วมีชีวิตชีวา มีความซึ้ง มีความหนึบนุ่ม ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะไม่มีในพระเลียนแบบนะครับ โดยเฉพาะโทนสีนะฮะ มีหลากสีเข้มอ่อนลดหลั่นกันไปนะครับ องค์นี้แม่เหล็กตูดติดค่อนข้างแรงนะฮะ เหล็กบนองค์พระยังไม่ค่อยเจอแบบชัดเจนนะครับ ประเดี๋ยวเรามา ดูด้านหลังกันนะฮะแล้วก็ หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ ด้านหลังปรากฏว่ามีมวลสารชัดเจนกว่าด้านหน้านะครับ เนื่องจากปูนที่งอกมาก็บางๆนะฮะ มีเศษลักเศษถ่านเศษว่านนะฮะ มีจุดดำจุดแดงมีดินกำแพง ตะกี้เรายังเห็นดินสีเขียวด้วยนะฮะ มีรอยแตกรอยหนอนด้น มีผงวิเศษผงพระพุทธคุณ ความเป็นธรรมชาติค่อนข้างจะสูงนะฮะ มีผลึกแคนไซต์นะฮะอย่างจุดนี้นะครับ นี่เป็นผลึกแคนไซต์นะฮะซึ่งแตกต่างกับ ภาพตะกี้นะฮะซึ่งเป็นสีออกม่วงๆที่เป็นสีขาว มวลสารค่อนข้างจะบดละเอียดนะฮะ เป็นเม็ดเล็กๆ เนื้อองค์พระที่เราเห็นจะเป็นสีน้ำตาลเหลืองนะฮะแต่ว่า เนื้อในจริงๆก็เป็นสีขาวนะฮะ อันนี้น่าจะเกิดจากน้ำรักที่คุมไว้แล้วก็สภาพแวดล้อมนะครับ พระสมเด็จนะเป็นพระ ที่ทำจากปูนนะฮะ โบราณผู้รู้ท่านเรียกว่าเป็นพระปูนปั้น นะครับไม่ใช่พระเนื้อผงนะฮะ แต่ที่บอกว่าเป็นเนื้อผงแก่ผงก็มโนเองนะฮะ แล้วก็ที่เรียกว่าเนื้อแบบนั้นแบบนี้ก็เพราะว่าการศึกษาในสมัยก่อนนะฮะ ไม่ได้เน้นในเรื่องของธรรมชาติ เน้นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงศักยภาพหรือเน้นในเรื่องของ หลักวิทยาศาสตร์นะฮะ ดังนั้นการศึกษาก็มาศึกษาเรื่อง เนื้อนะฮะ ซึ่ง จินตนาการจากบันทึกโบราณที่บอกว่าพระสมเด็จมีส่วนผสม อะไรบ้างนะฮะที่นำมาเป็นมวลสาร อย่างเช่นผสมข้าวสุกก็บอกว่าเนื้อข้าวสุก นะครับ ผสม ชานหมากก็บอกว่าเนื้อชานหมากแบบนี้เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ หยดน้ำยาลงไปแล้วนะฮะ การหยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ก็ถือว่าเป็นการพิสูจน์ด้วยหลักวิทยาศาสตร์นะฮะ เพราะว่าพระสมเด็จ ถ้าทำด้วยปูนเปลือกหอยจริงนะฮะแล้วก็มีอายุเก่าถึงยุค น้ำยา ที่เราหยดลงไปจะเกาะเป็นเม็ดกลมบนพื้นผิวนะฮะไม่กระจายไปตามผิว แล้วก็จะมีฟองอากาศขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นแคนไซต์นะฮะ ออกเป็นสีม่วงๆ ตอนนี้เรากำลังเลื่อน องค์พระ ไปในตำแหน่งที่หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ไว้นะฮะ ตอนนี้หยดไปแล้วหลายวินาทีแล้วนะฮะมาดูว่าเป็นยังไงบ้าง ก็ปรากฏว่าโอเคเลยนะฮะน้ำยาเกาะเป็นเม็ดไม่กระจายไปตามพื้นผิว ฟองอากาศก็ขึ้นเป็นเม็ดโตๆนะครับ ก็ถือว่าพระองค์นี้ผ่านการพิสูจน์ด้วยหลักวิทยาศาสตร์ชี้ชัดว่าเป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุคแล้วก็มีส่วนผสมหลัก ในการ ทำ ก็คือ ปูนเปลือกหอยนะครับ ตอนนี้เรามาดูด้านหน้ากันต่อนะฮะมาดูตรง พระรัศมีหรือพระเกศบ้างนะฮะ เจดีย์พิมพ์นี้นะฮะพระเกศเป็นรูปดอกบัวนะครับ ยาวไปจรดซุ้ม พระกันมองเห็นไม่ชัดเจนนะฮะ พระศอก็สูงพอสมควรนะฮะ พระอุระนูนเด่นนะฮะ เราเห็นเส้นสังกติ ลากยาวไปตรงหน้าท้องเลยนะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็นเส้นอังสะ มีดินกำแพงมีเศษว่านเศษลักติดอยู่มีผงวิเศษผงพุทธคุณติดอยู่ในเนื้อพระ ความพลิ้วของเส้นสายต่างๆถือว่าเป็นธรรมชาตินะฮะ เป็นพระที่มีเส้นสายสมบูรณ์ ไม่มีเส้นไหนที่ขาดที่แหว่งไปนะครับ ถือว่ามีความงดงามมากนะครับ พระสมเด็จพิมพ์เจดีย์ก็มีหลายพิมพ์ทรงนะครับ ก็แล้วแต่ท่านจะเจอแบบไหน แต่อย่างไรก็ตามจุดสังเกตก็ต้องศึกษาสังเกตในเรื่องของความเก่า ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเป็นหลักนะฮะ ส่วนเรื่องตำหนิพิมพ์ทรงเส้นโน้นสิ่งนี้ก็ให้ตัดทิ้งไปนะฮะเพราะว่า พระแต่ละองค์นี่จะไม่เหมือนกันนะครับ เราพลิกแผ่นดินหาให้เหมือนกับองค์ที่เขามาชี้ตำหนิ ชี้เส้นสายอย่างไรก็ไม่เจอนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ